เบื้องต้นอย่างแรกเลยคืออยากเป็นคนยิ้มสวยเพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะมีเขี้ยวทั้งสองข้างเลย รู้สึกว่าแบบการมีเขี้ยวเนี่ยเวลาเราเคี้ยวหรือเราอะไรเงี้ยมันจะไปติดตามเขี้ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเรายิ้มหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจ ค่ะชื่อโมโตปริยากรนะคะ ก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นทั้งพนักงานประจำแล้วก็ฟรีแลนซ์ด้วย เบื้องต้นอย่างแรกเลยคืออยากเป็นคนยิ้มสวย อยากเป็นคนฟันเรียบค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะมีเขี้ยวทั้งสองข้างเลย รู้สึกว่าแบบการมีเขี้ยวเนี่ยเวลาเราเคี้ยวหรือเราอะไรเงี้ยมันจะไปติดตามเขี้ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเรายิ้มหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจก็เลยแบบว่าอยากเป็นผู้หญิงที่แบบฟันเรียบ ถ้าฟันสวยอะไรเงี้ยค่ะ การพูดการยิ้มหรือว่าการสนทนาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกมา 3 คลินิกค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในดวงใจค่ะ ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทั้งแบบบริการหรือว่าเดินเข้ามาค่ะ ครั้งแรกในการปรึกษาครั้งแรกที่เดินเข้ามาเลยรู้สึกประทับใจมากๆ ทั้งแบบพนักงานแล้วก็คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกที่นี่ประทับใจมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการแล้วก็การติดตามคนไข้ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรหรือว่าแม้แต่บักเก็ตหลุดอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถโทรหาพนักงานได้ตลอดเลย พนักงานก็ให้คำแนะนำดีมากเลยว่าเราต้องดูแลรักษายังไงบ้าง รวมไปถึงคุณหมอค่ะมาทุกครั้งนะคะ คุณหมอก็จะให้คำแนะนำและประทับใจมากๆเลย ทั้งบริการทั้งแบบการให้คำแนะนำของคุณหมอรู้สึกดีมากค่ะ แต่ว่าด้วยระยะเวลาค่ะ อาจจะต้องแบบว่าเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าถ้าเป็นในส่วนของการจัดฟันเนี่ยทุกคนน่ะต้องมีการที่ว่ามีเวลาให้ตัวเองแล้วก็มีวินัยในการจัดฟัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณจัดฟันเนี่ยแล้วคุณมาบ้างไม่มาบ้างเนี่ยมันก็จะทิ้งระยะเวลานาน แต่ว่าถ้าคุณมาแบบเรื่อยๆมาบ่อยๆตามนัดของคุณหมอเนี่ยค่ะ ยังไงก็เชื่อว่าคุณหมอดูแลเราเป็นอย่างดีและฟันของทุกคนนะคะจะออกมาสวยอย่างแน่นอน ถ้าใครที่มีแผนนะคะว่าอยากจะทำฟันจัดฟันขูดคราบหินปูนนะคะ หรือว่าดูแลเกี่ยวกับช่องปากและฟันนะคะ แนะนำเลยค่ะที่ Dental Image 5แยกลาดพร้าวค่ะ รับประกันได้เลยว่าบริการประทับใจคุณหมอใจดีมากๆเลยค่ะ